เอาละทางนี้สินะ ลองเดินไปเรื่อยดีกว่า พายุหิมะตกอีกแล้ว อย่างวันนั้นไม่เคยมีผิด นั่นไง เจอแล้ว นี่ ฉันกลับมาพวกนายแล้วนะ ฉันกลับมาแล้วนะ พวกนาย แล้วก็ ฉันขอขอบคุณเรื่องที่ พวกนายยังเป็นเพื่อนกับฉันนะ โดยที่ไม่สนเผ่าพันธุ์ของฉัน พวกนายคงเข้าใจนะว่าฉันเป็นค้างคาวโลหิต แต่ก็เป็นมนุษย์ ที่มีร่างกายเหมือนมนุษย์สิ ฉันขอบคุณที่นายมาเป็นเพื่อนฉันนะ แล้วฉันก็มีดอกไม้มาฝากพวกนายด้วย ขอบคุณนะ ขอบคุณนายด้วยแล้วกันนะ ขอบคุณมากจริงๆ ที่คอยปกป้องฉัน ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ไม่ว่าจะคำว่าเพื่อนหรืออะไรก็ตาม ขอบคุณนะ จริงๆ กลับดีกว่าเรา ไปดีกว่า โตขึ้นแล้วสินะแวน พ่อรู้ว่าลูกมาเยี่ยมเด็กสาวคนนั้นทุกปี แต่พ่อก็รู้ว่าลูกเจ็บมาก ที่ต้องเสียเพื่อนไป มันอาจหนักหนาไปสำหรับลูก พ่อช่วยอะไรลูกไม่ได้หรอกนะ แต่พ่อก็ขอโทษด้วย พ่อรักลูกจริงๆ พ่อทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูก แต่ พ่อก็ไม่สามารถไปพบหน้าลูกได้ หรอกนะ